ดีค่ะ สวนอุดมพรนะคะ พริกเฮานะคะ บางคนเขากะแบบว่าพริกหน้าฝนนะคะ เพิ่นกะจะมีปัญหากันตรงที่ว่ามันบ่สุก มันเป็นหยังจั่งว่ามันบ่สุก คือมันเน่าก่อนนะ เน่าก่อนสุก เฮ็ดจั่งใดนะคะ หลายคนก็ถามอุดมพรมาเนาะ แต่ว่าสวนเฮาก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็สุกอยู่เด้ค่ะ ก็คือเฮานะคะ ช่วงหน้าฝนนี่จะทำความสะอาดแปลงนะคะ แตกต่างจากหน้าแล้ง หน้าแล้งเนี่ย หน้าแล้งเฮาจะเอาเฟือง เอาฟาง เอาหญ้านะคะ เศษหญ้า เศษฟาง มาคลุมดินนะคะ หน้าแล้ง แต่ว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้ว อุดมพรจะเอาออกหมดเลยนะคะ ฟางแห้ง ให้เหลือแต่ดิน ให้เหลือแต่ดิน ทำความสะอาดแปลงนะคะ เพื่อว่าพริกเฮาจะบ่ได้เป็นเชื้อรา จะบ่ได้เป็นราเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ที่ว่าเป็นหมากเน่า ผลเน่านะคะ เน่าก่อนสุก เน่าก่อนแดงจั่งซี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าแมลงนะคะ เขาจะมาวางไข่ในช่วงที่นะคะ ติดตาดอกนะคะ ติดดอก แล้วก็ช่วงที่เนี่ย ลักษณะแบบนี้พี่น้องคะ นี่ แบบนี้นะคะ เขาจะเริ่มติดนะคะ จะเริ่มติดหมากนะคะ ติดผล เห็นบ่ จีน้อยๆ เนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แมลงเขาจะมาวางไข่นะคะ โดยเฉพาะแมลงวันทองเนาะ ก็จะเฮ็ดให้พริกเฮาเนี่ย ก็จะเฮ็ดให้พริกเฮาเน่าแล้วก็เป็นหนอนได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เฮากันป้องกันแมลงนะคะ โดยการฉีดพ่นยานะคะ แล้วตามที่ถนัดเนาะ ผู้ใดถนัดเคมีก็ใส่เคมีนะคะ ผู้ใดถนัดชีวภาพก็ใส่ชีวภาพเนาะ อันนี้อุดมพรก็จะเก็บนะคะ เก็บเม็ดแดงออก เก็บออกเบิดแล้วนะคะ เก็บออกเบิดแล้ว เฮากะเม็ดแดง เม็ดบ่แดงนะคะ เนี่ย อุดมพรจะโละแล้วนะ จะเก็บหมดแล้วนะ ทั้งเม็ด ทั้งเม็ดแดง เม็ดเขียว จะเก็บพร้อมกันหมดเลยนะคะ รอบนี้ เพราะว่าพริกก็แล้วแต่พันธุ์นะคะ บางพันธุ์ก็จะเป็นเม็ดแล้วคือจั่งซี้ อันนี้จะเป็นเม็ดพื้นบ้าน พริกพื้นบ้านเนาะ เขาจะเป็นหมากแล้วก็จะติดตาดอกก็มีนะคะ บางพันธุ์นะคะ เขาก็จะคือจั่งลักษณะนี้ พันธุ์นี้ อันนี้จะเป็นพริกเหลืองพัทลุงนะคะ ที่ได้มาเนาะ ก็ซื้อเม็ดจากเพจนั่นแหละพี่น้องนะคะ เบิ่งลักษณะแล้วก็จะเป็นการแบบว่ามันจะบ่แตกตาดอก บ่แตกยอดนะคะ ก็คงจะเป็นลักษณะแบบว่าเก็บนะคะ เก็บเบิดรอบ แล้วก็ค่อยบำรุง บำรุงใบนะคะ บำรุงใบอีกรอบนึงเนาะ เนี่ยก็จะแดงหมดนะคะ จะทำความสะอาดแปลงแบบนี้ แล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มานะคะ หว่านรอบโคนนะคะ ไตรโคเดอร์มาหว่านนำดินเฮานะคะ แล้วก็ฉีดยาป้องกันเชื้อรานะคะ ก็จะฉีดอยู่เรื่อย แต่ว่าสวนอุดมพรก็บ่ค่อยฉีดดอก เพราะว่าเวียกงานเฮามันหลายเนาะ อันนี้เทคนิคในการทำพริกนะคะ หรือว่าในสวนเฮานะคะ จะนิดหน่อยเนาะ ถ่ายทำวิดีโอ ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเฮานะคะ เบิ่งแล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนนะคะ ใส่กับสวนตัวเองนะคะ อันใดที่มัน หรือว่าผู้ที่เก่งกว่าอุดมพรกว่าก็บ่ว่ากัน ก็ผ่านไปเนาะ แล้วก็อันนี้คือการทำงานของอุดมพรในการดูแลพืชผักนะคะ เป็นพืชผักต่างๆ อุดมพรก็จะบ่ค่อยใส่เคมีนะคะ จะเป็นการป้องกันหลายกว่าเนาะค่ะ ก็จะใส่แบบอินทรีย์นะคะ อินทรีย์นี่ก็จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยก็จะเป็นขี้วัวขี้ควายนะคะ แล้วแต่ที่เฮาหาได้นะคะ เห็นบ่ ดำๆ เนี่ย นี่พี่น้อง ดินดำๆ ดินดำๆ นี่ก็จะเป็นขี้วัวนะคะ ขี้วัว ขี้เป็ด ขี้ไก่ที่หาได้นี่แหละนะคะ ก็จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ก็จะเล่นใส่แบบนี้ เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันแพงนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อุดมพรใส่ประจำนะคะ ก็คือการฉีดพ่นปุ๋ย ฉีดพ่นนาโนนะคะ นาโนก็เอาตามที่พี่น้องเฮาถนัดก็แล้วกันนะคะ แต่ที่สวนอุดมพรก็จะใช้คิงนาโนนะคะ จะใส่อยู่ตลอด ใส่ประจำนะคะ สำหรับคิงนาโนในสวนเฮาเนาะ เอาฝากพี่น้องนะคะ กับการทำงานของอุดมพรนะคะ การดูแลพริกนะคะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ